สบายดีเด้อพี่น้อง พ้อกันตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยนี่ อาหารนะก็มีลาบเป็ดมี ทอดหนังหมูมีตำบักหุ่งพี่น้องอื้อหือแต่แซ่บนำกันมามา เด็กๆก็บ่อยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ยลงเที่ยงนาเลย แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เติร์ดอาตาเติร์ดเติร์ดเติร์ดจ้าจ้าเติร์ดตาเติร์ดเติร์ดเติร์ด แอร์เพิ่นก็เริ่มแห้งอีโดจ้ะแห้งจังอยู่เนาะยังเย็นอยู่นะ คันบ่อันนี้กันไว้เลย ความร้อนของแดดมันมาแล้วมันเข้าเต็มๆเลยพี่น้องมันร้อน
แม่น
อันนี้ตบผามาแล้วมันก็ลมเย็น พออยู่อยู่ในประมาณสามสิบองศานี่แหละคันอยู่ในอู่
อะจริงใน
ตี
ใน
ตีตี
ดิงดิง
ตีหน่อยหน่อย
ค่ะว่า เพิ่นน่ะอารมณ์ดีตลอดเพิ่นน่ะอีหอชิราอารมณ์ดีตลอด
ไอ้ดิงดิงตีน้อย ผมมีเงินนะ
เย็นสบายทำไม
ป้าลุงผมมีเงินนะอยู่ในแขนนี่
ท้องก็ขึ้นเลยพุ่น
อ่ะพึ่ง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 เพิ่นนาย
กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
เอาเลยเอาเลย
กินนำกันพี่น้องเด็กๆก็ลง
ไอ้ดีดีนาย
ลงเทียงนะ
น่าก็ลงไปว่า
ห้าก็ลงไป
ถ้าเมื่ออยู่นะพุ่นสวัสดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ที่มันมาแรกก็ขึ้นมา
นอนใช้
นอนนี่แหละ
นอนผิดแล้ว
นอนในนอกนะ
อืมใช่ไหม
ถ้าเขานอนใช่นะเย็นเนาะ
มันเหาะเลยพี่น้องใช่ค่ะ พวกเขานอนอยู่เพื่อนผู้เดียว
ไปปกให้ลูกดัก ไปปกขยะ แล้วมันบอกว่าไม่ปก หอนแม่ก็สู้เอาทนเอา ปกไว้ในนึงเนาะ เดี๋ยวนี้เด้อแม่กินข้าวเด้อค่ะเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนั่นเล่นขายอยู่นี่เด้อ เอาข้าวเอาไข่ อ้าลาบเป็ดมานะ
ตากับแซ่ขึ้นใหม่เนาะ ใส่ตู้เย็นเลย
ปิ้งมัน กินแกงหน่อไม้จูนได้ฟันพี่น้องให้บ่ได้จอดซื้อเอาให้พันลืม
นี่ใช่
บอกไก่
อืมจ้ะไปหาเบิ่ง
เที่ยง
เขาก็ไม่ร่ำเครื่องห้าวเนาะเรียไปเนาะ
อืม
ของเฮาเนี่ยก็อยาก อยากอยากคอแกงอยู่
สูตรไม่สนามอยู่ นี่ถ้ามีแต่เรื่องสองสาม
ก่อนเนื้อนี่
อืมก้อนน่ะแล้ว ลำนี้มีช่องช่องลำนี้มีสองสามจุด
จะได้ความเลยกินแกงหน่อไม้
ตลาดมาก่อนซื้อเครื่องแกงอะไรก่อน
นี่เลยเครื่องแกง
คนซื้อ ซื้อในมือน่ะ
ไม่พูดเนอะ
อืม
ยังรอถือไม้แกงใส่ว่า
อืม
อืม เออจ้ะ
น้ำนี่กินบ่ไหวเนาะเที่ยวแต่อยาก กินแล้วไปห่างคนก็บ่ได้แน่นท้อง
กิน หนองเหือ
ท้อง อืม
อ๋อลงเผื่อเบิด
เหือ
แล้วก็คืนน่ะตื่นมาน่ะปากก็แห้งเบิดโอ้ย
สังขาร
ลุกมาหากินน้ำอีก กินน้ำแล้วไปนอนอีก กินดึกมันคืออ้าวลุกมาถึงหนึ่งข่าวว่ามันสวยแจ้ง มาถึงหนึ่งข่าวพอที่มันดึกอ้าวยังพันแจ้งขึ้นนี่ว่ะสามโมงแต่
มันบ่เบิ่งในโทรศัพท์
ไม่ได้เปิดเบิ่งโทรศัพท์ไป ไปนอนเฉย มือเขาชุก
อันแบบว่า จิตสัมผัสนะ เราเอาเรา
เรา
ไปนอนแจ้งมากเลย
ห้ามแล้วเลยเราบ่ถือ
เอาละคันหนุกกระจับห้องเอาบ่ตื่นแล้ว
เราเด็กหน่อยตื่นก่อนนะ อุตื่นได้ไกลขึ้นมาเต็มเดียว
นี่ทำไมเหยียบคอคนบ่
อืม
มันสิเผ็ดแห้งผักเนาะ กินก็ตำหุ่งบ่ได้
ว่าใบบัวแล้วค่ะ จะเก่าห้องยาชนเนาะเอาปลูกว่า
โอ้ยแล้วปลาตายบ่ได้ยังไงเดี๋ยวเราบ่ไหวแล้วอ่ะ
เอาเมื่อย
เมื่อยเลย เป็นห่วงก็เลยหดมือ เราบ่ไหวยังแล้วแล้วเมื่อยแล้วพักแล้วปลาตายเลย ลูกหลานเขาก็บ่หด ยามยามตายเนาะ
แล้วได้อันเพื่อนเพื่อน
จังหวะ
ก่อน
อืม เขาสาบที่
เปิดก้อนสูงๆคือ เวลาใช้เล็กเนาะของหัวเนาะ
ยังบ่แม่นห้องครัวเนาะ
หืม
มันบ่แม่นบ่
ยังบ่แม่นห้องครัวเด้อ
เป็นเรื่องอีก
เลื่อนอีกได้แล้วเนาะ
ลงนอน
มันเป็นห้องนอนอยู่ได้
อืม
อันสุดท้ายจักจะไปอยู่ไสดอกเฮือนเพิ่นน่ะมันใหญ่เลยเหรอ
เอาของขวดได้สาเหตุเนาะ
น่ะ
ห้องครัวยังบ่จบยังบ่ทันได้ก่อข้างห้องน้ำอยู่ห้องครัวนะ
อืมเขามีแผนเนาะ โครงการมันเป็นกรุงเทพบ่ เรามันมาบ่เนาะ
มันเป่าเหือ
มา
เอาอย่างเด้
มันออดอยู่ เห็นแขน จมยังเนาะ จมผู้เดียวบ่
อืมถ้าวิ่งเขาเนาะ
เว้นไผได้จมบ่ คือมันหยับยังในปากมันเนาะจ่วยก็จ่วยอยู่
เป็นยังกระเท่าขับปากเบิด
เป็นกินแล้วบางดินสิออกยัง
อืมไม่อยากอ่ะ
อยากกินแล้ว ทุกเดือนมันที่เขาซื้อ
อืม คงร้อนอยู่ค่ะกินข้าวแล้ว
เอาหยำผักชีเขาย่างไก่ ป้อนเลาะ
พอ
เนี่ยยังมาเฮ้ย ตับเสียบ
ยำกินหน่อยต้องแตก
หน่อยมากิน มันเก่งแล้วมากิน
แตกโคกลูก
กินเผ็ดนะ
อืม ไอ้มันบลมถ้ามันลมพัดมาเนี่ยหอน รู้ว่า
งัดกินเนาะ
ถ้าบลมนะฮะอยู่ตรงเทิง
เดี๋ยวแม่เอาลูก
ข้าวไล่ที่ไปแช่มา
เขาเลิกค้าอยู่มันเนาะ ให้
อืม
เขายัง
ข้าวเลย
อืม
เขาจะพอเรื่อง
เดี๋ยวเอ้าขาวกว่าเขาหักเลย
อืม
อืมเขาดมเขาเลย
ดูลูก
เขาสร้างพี่น้องเลยกินหมูเบิดแล้วมาให้
กินโบราณใช่ก่อนมันหอน
อืม กินไปเถอะละดูปะ กินแกงเห็ดปวกเด้สดด้วยเลย
อืมยังแหละ
มันเข่าบอกได้จะหน้าไป
คันว่าได้กินแกงเห็ดกอง
มาดูน้อง
ใส่หน่อไม้ ลืมมาหิวเขาจะจ่อย
กินน้อยหนึ่ง
เห็ดกองก็ไม่ได้ดอกจุ่มๆ
คืนก็กินกับปลาทูคืนหนึ่ง
เออ คือคือบอกแล้วว่า ว่าทางนี้ยังก็เฮ็ดออกเนี่ย
คนดี
เออยังก็
มันคืออะไรฮะน่ะมันคล้ายคือบทว่า
มันจะพร้อมเหรอ
โอ้ยไม่ว่าบ่มันจะออกนะ
มาช่วงแบบเอาเครื่องข้างเก่ามาตัว
อืม
ถ้าเพิ่นลุกขึ้นมาแล้วจะเมื่อ เฮ็ดละโงกมันมักกินอยู่ กินหมูมัน แกงเห็ดกอเห็ดผึ่ง เห็ดรวมมิตร เป็นเห็ดค่ะ
เฮ็ดขามีเฮ็ดอัน เฮ็ดก่ออยู่ว่ามันกลัวเฮ็ดปวกเลยทั้งแท้
ว่าเฮ็ดกรอบมันแซ่บ
อืม มันเปลี่ยนกับเฮ็ดเฮ็ดก่อกับเฮ็ดปวกเปลี่ยนกันใช้เฮ็
เรื่อง
ปิ้งตำหนังแสบเนาะ
ดก่อ
เรื่องนัวนะมันอยู่แล้ว เอากินน้ำก็ได้เมื่อ เอาห่อนแห้งแป๊บเดียว น้ำมันกินเข้าไปในไรเบิด อาจจะไกลไปทางใด ยามน้ำนะกินน้ำมือละเถื่อ ไอ้ห่อนน้ำเป็นร้อยเถื่อ มันคือเก่าบ่ได้กิน
ปลาเขาจะเกี่ยงแก่งเขามาเนาะ
เออ มาก็หิวเขา
เอ้ยมันบ่ได้อิ่มเขาหรือมันได้กินแค่นี้ มันหลายตัว
แล้วว่า
แซ่บอันนี้ก่อน
อยู่ได้น้ำน้ำเลยพี่น้องคือขาดน้ำคือจบเลยบ่ได้มีหยัง
เบิ่งเอาอันนี้ไว้ก่อน
อยู่ได้พอน้ำนี่แหละ
อันนั้นมันพืชไว้ก่อน ไว้
มากินน้ำก่อนนะลุงนะแป๊บเดียวนะ
มันจะนัวกว่ากันได้ดิมันนี่ หมักทอดไข่
อืมเมื่อทอดให้เล็กน้อยกินนะ
มันกินอยู่
อืม
แซ่บได้นะมันแบบ
อืม
มันนัวได้
มันจะนัวต่างกัน
แบบว่าเนี่ยอืม ผัดกะเพรากินพี่น้องว่าทำไมไม่ทอดไข่ไข่หมด
ไข่หมดไง เราไม่ได้ทอดไข่
ไข่บุแล้ว
หมดแล้ว ยังไม่ได้ซื้อ หอเผยกับติ๊กน้ำเผยเนี่ย ติ๊กน้ำแล้วรีบได้บ้าง หยุดก่อนเนาะ ดีใจได้ก็คือจะได้ลูก อะไรได้ แล้วพอเสร็จค้าเห็นไหม เรือเย็นใจจ้อยไง แขนไง แขนด้วยไง
น้องอาจฉีดยา
จะได้ไปไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ขอ
ยังถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เลย
หืม
ยังถ่ายอยู่ถ่ายอยู่วะ
เงินน้อย เป็นยังไงลูก ตาเอ๋ อะจริงจริงจริง
โอ้ย
เอ อ อืม
บิดแล้วกว่ามันกัน
ไม่พอจับเลยเด้อ บิดละแงงแงงแงงอยู่ เดี๋ยวพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องบัสุขุทุกคนเขามาหับชมคลิป
พอกันใหม่นะพี่น้องเด้อพอกันใหม่ได้ป่ะลุงเด้อเลิกก่อน
กำลังใจมาโดยตลอดพอกันไหมสบายด
เลิกก่อนเลิกก่อนี อืม